โอเคครับก็สวัสดีครับก็พบกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเปลี่ยนไฟหน้านะครับตัวนี้ อันนี้ไฟหน้าเราเหลืองหมดแล้ว อันนี้ผมทำมาหลายวิธีแล้วนะ วิธีแรกก็ขัด แล้วก็ พ่นสตรีมเนาะ ก็ได้ประมาณ 5-6 เดือนนี่แหละก็กลับมาเหลืองเหมือนเดิม วิธีที่2ผมก็เปลี่ยนตัวโคมมันเนี่ย สั่งมาจาก แอปหนึ่งเนาะแล้วก็มาทำเปลี่ยน ก็ได้ประมาณปีหนึ่งก็กลับมาเหลืองเหมือนเดิมไหมเนี่ย โอ้ไม่ไหวอันนี้ผมจะเปลี่ยนทั้งโคมเลยนะ สั่งมาละ เพราะฝั่งนี้ผมได้เปลี่ยนมาละ ฝั่งนี้ผมได้ทำได้เคมเนาะ ไหมกิ๊กเลยอันนี้ เราก็จะมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ผมได้ทำการสั่งมาเรียบร้อยแล้ว โอเคนะคลิปนี้เราก็จะมาทำการเปลี่ยนไฟหน้ากัน โอเคไปดูวิธีการเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับก่อนอื่นนะผมก็จะมาทำการถอดตัว กันชนออกก่อนนะ อันนี้เราถอดออกมาแล้วก็ปล่อยให้ลงปล่อยวางลงไว้เลยนะ แล้วก็ภายในก็จะเป็น อันนี้สกรูอันนี้น่าจะเบอร์ 10ยึดอยู่ แล้วก็อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ด้านใน ตัวหนึ่ง เห็นไหม ตรงนี้จุดนี้ โอเคนะแล้วก็จะมี จุดไหนบ้างเดี๋ยวผมจะมา เดี๋ยวถอดออกดูถอดออกแล้วผมจะอธิบายให้ดูนะครับว่าเราถอดจุดไหนบ้าง ก่อนอื่นเราก็จะมาถอดกันชนออกก่อนนะครับ เราจะมาทำการเปลี่ยนไฟหน้าใหม่นะครับ ครับหลังจากที่ผมได้ถอดกันชนออกมานะ แล้วผมก็จะปล่อยไว้อย่างเงี้ย ออกมาอย่างนี้เลย เรามาดูจุดที่เราจะต้องถอดนะ ด้านในไหมด้านใน เห็นน็อตไหม นั้นก็จะเป็นเบอร์ 10เนาะ โอเคแล้วก็มีจุดหนึ่ง มีจุดนี้ เบอร์ 10ขันออกขันไฟหน้าออก แล้วก็มีจุดบน นี่ อยู่ด้วยกัน3จุดเนาะ โอเคผมจะมาทำการถอด เปลี่ยนไฟหน้ากัน โอเคครับนี่ก็เป็นไฟ ใหม่เราเนาะ ไฟหน้าตัวใหม่ โอเค นี่เป็นงานเทียบบอกว่าเทียบแท้มาก ไม่รู้จะใช้ได้นานกี่ปีแล้วกี่เดือนนะ โอเค ของศูนย์เนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะผมก็เลยเอาตัวนี้มาใช้ก่อนลองดูก่อน โอเคครับหลังจากที่เราได้ทำการถอดออกมาแล้วเนาะขันน็อตออกมาเรียบร้อยแล้ว โอเคจุดแรกเราก็จะมาทำการ ถอด ตัวไฟออกมาเนาะ ให้เราทำการหมุนเลยนี่ หมุนเลยหมุน โอเค นี่ก็จะเป็นไฟเลี้ยวหมุนออกมาเลย มีไฟหน้าใหญ่ มีไฟหรี่นะ นี่แล้วก็หมุนมาได้ เห็นไหม แล้วก็ค่อยๆ ออกมาแล้วไฟดีก็ออกมาแล้ว เดี๋ยวไฟหน้าใหญ่ มันขยับเลยเนี่ยเห็นไหม ขั้วก็จะออกมาแบบนี้ เราจะหลอดไฟโอเค เรามาทำการถอดหลอดไฟออก โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการถอด ไฟหน้านะหน้าใหญ่ ตรงขั้วมันเราทำการ ดึงมันขึ้นมาเลย อันนี้เห็นไหมสังเกตไหม ตรงนี้จะมีตัวล็อกอยู่ สองฝั่ง เราไม่สามารถที่จะ ดึงออกได้ ให้เราใช้ไขควง แฉกหมุนตัวนี้ออกมานะครับ ทำการบีบสปริง บีบสปริงเข้าแล้วก็ดึง หลอดออกมาเลยนะครับนี่นะ เห็นไหม เราหมุนแล้วก็บีบสปริงขึ้นมาเลย อันนี้ดึงขั้วหลอดขึ้นมาเลย หลอดก็จะออกมาพร้อม ตัวยางกัน น้ำนะ เห็นไหมตอนนี้มันจะมีสปริงล็อกอยู่ เห็นไหม จะล็อกไว้ ถ้าเราไม่ขันสกรูออกตรงนี้ออกเราก็ไม่สามารถที่จะเอา ตัว หลอดไฟตัวนี้ออกมาได้นะครับโอเคนะ เดี๋ยวผมจะไปทำการประกอบกัน โอเคครับนี่ก็จะเป็นการประกอบ ไฟหน้านะอันนี้ มันจะเป็นร่องของมันอยู่แล้วใช่ไหม3 จุด เราทำการใส่เข้าไปเลย เล็งให้ตรงๆนะเห็นไหม โอเคตรงละ จากนั้นเราก็จะไปทำการใส่ ตัวล็อกมัน ตัวล็อกก็จะเป็นตัวนี้ ใส่ไปเลย ปั๊บ จากนั้นก็ใช้สกรู ไขควง ติดไปให้แน่นนะ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็จะใส่กันฝุ่นเข้าไป นี่ ยางกันฝุ่น เรายัดใส่อย่างนี้เลย โอเคเดี๋ยวผมใส่เสร็จแล้วผมจะไปทำการประกอบให้ดูนะครับโอเคนะครับ โอเคต่อไปก็ เราก็จะประกอบตัว อันนี้จะเป็นไฟหรี่นะ เสียบเข้าไปเลย ตรงขั้ว เรียบร้อยอันนี้ไฟหน้าใหญ่ อันนี้ก็กดเข้าไปเลยนะ ต้องอะไรมา นะดังกัก เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็น ไฟหรี่ เราก็บีบไปเลย เรียบร้อยนี่ก็ โอเค ต่อไปผมก็จะไปการประกอบให้ดูนะครับเดี๋ยวค่อย มาดูขั้นตอนในการตั้งไฟนะครับโอเคนะครับ โอเคครับอันนี้ผมก็ได้ทำการประกอบเข้าไปแล้ว นี่ก็ คราวนี้เหลือแต่รอเราขันน็อต โอเค จุดนี้ เห็นไหม ไฟใหญ่ ไฟหรี่ ไฟเลี้ยวเรา โอเคเราจะการประกอบนะแล้วก็ การปรับตั้งไฟหน้า การปรับตั้งไฟหน้าเราก็จะเป็นตำแหน่งนี้ในการปรับไฟหน้านะครับ โอเคเดี๋ยวประกอบเรียบร้อยแล้วผมจะมาทำการปรับตั้งไฟหน้าให้ดูนะครับ โอเค ดู เดี๋ยวผมจะไปทำการประกอบไฟกันก่อนนะครับ โอเคครับหลังจากที่ผมได้ทำการเปลี่ยนไฟเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมใส่กิ๊กเลย โอเคเนาะต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการตั้งไฟโอเค ไปดูวิธีการตั้งไฟกันได้เลยนะครับ ครับจุดนี้ก็จะเป็นจุด สำหรับใช้ในการตั้งไฟสูงและต่ำนะครับตัวนี้เราจะใช้ไขควงแฉกนะครับในการตั้ง ระดับไฟตัวสูงและต่ำนะครับ โอเคไปดูวิธีการตั้งไฟกันได้เลยนะครับ โอเคมาดูวิธีการปรับนะอันนี้ ถ้าเกิดเราจะ ปรับไฟให้ขึ้นสูงขึ้นนะให้เราหมุนเนี่ย หมุนไปฝั่งด้านซ้ายโอเคอย่างนี้ หมุนไปด้านซ้ายนะ ไฟก็จะขึ้นเห็นไหมมาดูไฟ เห็นไหมไฟก็ขึ้นสูง โอเคถ้าเกิดเราต้องการให้มันต่ำลงนะเราหมุนไปด้านขวาครับ มาเลย หมุนปรับไปเรื่อยๆ มาดูฝั่งนี้ ไหมปรับลงไปเรื่อย แม่ไฟดูแสงไฟ เห็นไหม ปรับลง โอเคมาดูมุมนี้ครับพี่น้อง อันนี้นะผมก็จะหมุน ปรับไฟสองฝั่งให้มันเท่าๆกันนะ สังเกตดูไฟเนี่ยดูเส้นสีขาวเรา เมนูซ้ายให้ดูขวาฝั่งโน้นแล้วฝั่งนี้โอเค ปรับตรงกันละเรียบร้อย โอเคแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือวิธีการปรับตั้งไฟหน้านะ โอเค หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามทางช่อง MY NAPHAT Channel นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ